อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM
วันนี้เรามีเค้กโรลลิ้นจี่มาฝากค่ะ เริ่มจากใส่แป้งเค้กตราริบบิ้นลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด ผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีน นมผง น้ำตาลทราย คนผสมเข้าด้วยกัน เติมไข่ไก่แช่เย็น โอวาเลตตีด้วยความเร็วต่ำ1นาที เพิ่มความเร็วสูงสุด 2 นาทีแล้วเติมน้ำเย็น ตีต่อที่ความเร็วสูงสุด 3 นาที ลดความเร็วต่ำ 2 นาที ใส่เนยสดชนิดเค็มละลาย นมข้นจืด สีผสมอาหารสีชมพู ตีต่อ 30 วินาทีแล้วปิดเครื่อง เทส่วนผสมเค้กลงในถาดที่เตรียมไว้ เกลี่ยหน้าให้เรียบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 400 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 200 องศาเซลเซียส นานประมาณ 6-7 นาทีหรือจนกระทั่งสุก วางเค้กที่อบสุกลงบนกระดาษ ทาด้วยวิปปิ้งครีมตีขึ้นฟู จนทั่วชิ้นแล้วเรียงด้วยลิ้นจี่ในน้ำเชื่อมตรงกลาง ม้วนเค้กเป็นท่อนกลม นำเข้าแช่เย็นจนทรงตัวดี ทาด้านนอกเค้กโรลด้วยวิปปิ้งครีมที่ตีขึ้นฟูให้ทั่ว แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ กับเมนูเค้กโรลลิ้นจี่ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ